โอเคผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการเปิดการ์ดโปรโมชั่นแลกเชลนะ ต้อนรับ patch ใหม่นะ ที่มันเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานครับผม ก็หนึ่งครั้งไอหนึ่ง ไอ ดี ก็จะแลกได้สองครั้งนะครับผม นี่นะครับผมแลกมาแล้วนะ ข้างในก็จะประกอบมันให้การ์ดมาสามใบนะครับผม base สามสิบบวกสองบวกห้านะ มารอบนี้ต้องบอกว่าได้การ์ดหกใบนะ แล้วก็เงิน สิบ เอ็ม เป็นเงิน ยี่สิบ เอ็ม ครับผม แล้วก็โอนนักเตะ อี เอ็กซ์ พี โอเค รับมาเลยครับผม ไม่ต้องเสียเวลา <laughs> แลกไปหนึ่งร้อยบาทนะ โอเค จัดไปหกใบรัวๆครับผม จัดไปหกใบเลยว่ะ อุ้ย สิบสี่ เอ็ม นักเตะใหม่เนี่ยเป็นปีสิบหกนะครับผม โอ้โห เจ็ด เอ็ม เย็ดเค เฮ้ย โรนัลโด เย็ดเค โอเค ไปเย็ดครับผม ไปเย็ด ไปเย็ด หก เอ็ม โอ้โห แม่โดมีแสงครับผม การเปิดโนรัวของผมนี่ได้ผลนะ <laughs> แม่โดบวกสอง ไอสัตว์ไม่บวกห้าไหมวะ โอ้โห บวกสองทุกตัวเนี่ย บวกสามตัว โอ้โห <laughs> โดยรวมแล้ว รวมหมดแล้วก็ได้ ร้อยเก้าสิบเอ็ด เอ็ม นะ แต่ไม่ได้รวมเงิน ยี่สิบ เอ็ม เข้าไปด้วยนะ แม่รอบนี้ถือว่าโอเคนะ ได้อยู่ โอเค ก่อนจากก็จะเป็นการตีบวกกันสักตัวครับผม เป็นตัวนี้นะ เซโกรามอสครับผม ห้าบวกสามใช้แต้มไป ขึ้นบวกหกนะครับ สี่ทีพอ สี่ทีครึ่ง หนึ่ง สอง สี่ทีครึ่งครับผม สาม อีกทีนึงอีกครึ่งนึง สี่ อีกครึ่งนึง จะไป รามอส บวกหก ขอหน่อยเถอะวะ ไปให้สุด โอ้โห ไม่สุดว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย มึงเห็นกูไว้ใช่ไหม โอ้โห ดู ระยำมากครับผม <laughs> แม่ตัวหลักผมด้วยนะรามอส เย็ดเข้ เห็นกูได้โด้หน่อยมึงทำกูอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเคผม ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเปิดการ์ดโปรโมชั่นแลกเชลนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ